สวัสดีครับเอลสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่ ก็พี่ครับอันนี้นะฮะก็คือเอมนั่นเองครับผมหลายคนรู้อยู่แล้วเป็นแชมเปี้ยนนะฮะจากเวทีนักล่าฝันชูแครนด์มิแครนด์มิมีแฟนเดีรเปชียนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะฮะพาเพื่อนมาอีกสองคนพาเก้าอี้เข้ามาด้วยนะครับก็พาเก้าอมาด้วยเรียกินคือใช่คนคนน้ำกับกระสันด้วยเชียวนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถึงเวลาแล้วนนี้ไมาจาก อ๋อาเด่สูงสูงก็เถิบมาข้างหน้านิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ให้คุณลุงแก่เขา้คนเรียนเขาอีนิดหนึ่งก่อนนะครับนะฮะอนรับนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับทั้ง3คนนะครับก็เรียกว่าเอ่อเจอกันหลายครั้งนะฮะครและคราวนี้น้องๆก็มากับผลงานด้วยอ่ามีผลงานมาฝากเป็นแฟนนะฮะแฟนรายการของเราด้วยใช่แล้วของนี่ของเอ็มนี่เมื่อสักครู่นี้เพลงอะไรนะใช่ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะเปิดใจไม่เปิดตัวเปิดใจไม่เปิดตัวนะฮะแต่เปิดตัวเราเลยใช่ไหมอืม เหรอตัวสิงเกิลเปิดตัวสิงเกิลค่ะนั่งไหมนั่งดีกว่านั่งดีกว่านะฮะเออทำไมมีหมอนคนเดียวอ่ะน้องหมีอ๋อน้องหมีนะปิดเอาไว้นะจ๊ะหมีจะได้ไม่มาทักทายแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะบอกด้วยว่า V อะไรทีละคนด้วยกันได้ค่ะสวัสดีค่ะน้ำ V สิ1เอสบเอ็ค่ะอวีวีอะไร สวัสดีค่ะเอ็นค่ะวีสิบ1องเอ็สิบอ่ะวีสิองเลยฮะแลผมหมดแล้วยังจักรจันรน้องเล่นร้องรู้สวัสดีค่ะจักรจัน V ว สามเมียสิเลขายากนะะเหอยเลย่ยคนี่ยก็วันนี้ด้วยว่าทั้งสามสาวนะครับกับผลงานใหม่นะที่หลายๆคนติดตามนะครับแล้วก็แฟนคลับกําลังพูดถึงกันมากมายอยู่ในขณะนี้นะฮะด้วยหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะฮะมาถามกันที่ผลงานกันก่อนดีกว่าเรื่องอะไรหรอเปล่าเนาะเลิศสวยนี้สวยนี่สวยขึ้นทุกคนเลยเนาะขอบคุณค่ะสวยขึ้นทุกคนยังห้าวอยู่นะเสียงแล้วชอบเลย ม็นเอกลักษณ์ด <Works> ีอ่ะนะฮะสำหรับเพลงมันเมื่องทุนนี้ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดทำนองเป็นยังไงนะมันดูก็มันเป็นป๊อปอาร์แดีค่ะจะโยกตามได้เป็นกรุ๊ปที่สนุกๆค่ะเป็นแนวที่เราถนัดเลยใช่ไหมใช่เป็นแนวที่เราชอบฟังแล้วก็ชอบร้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มันลงตัวที่ ตรงตรงนี้เพลงแรกดูเขาปากมากด้วยมันก็แบบดูเป็นบุคลิกเลยส่วนร่วมขนาดไหนไหมก็สําหรับส่วนร่วมก็คือคุยกับพี่แม็กซ์สลันแต่อยู่ในบ้านแล้วว่าเราชอบเพลงแนวไหนเนื้อประมาณไหนอะไรส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยชอบร้องเพลงอกหักชอบร้องเพลงแบบมีความสุขมีความรักแล้วพี่เหมือนกันเลยพี่พี่แบบความรักพี่แบบอกหักพี่เพิ่งชอบน้อพี่มันหดหูมอยากมาหดหูเพราะว่าเราก็ไม่เคยสัมผัสด้วยไงถ้าพูดถึงกัรร้องแนว R&B ้แบเนี้ยมีคนที่เรา ก็ชอบพวกวีฮานาคริสบราวน์อะไรเงี้ยก็ชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี <ote> ok? Não, Ma, right no, no, yeah. mm ่ชอบตัว huh. พี่ชอบไฮยีน่าเดี๋ยวไฮยีน่าก็เพลงเพลงดีมากเพลงดีไฮยีน่าเราเพลงเพราะจะตายไม่ใช่แล้วกินซ่าด้วยบอกไฮยีน่าไม่กินนะมาถึงน้ำบ้างดีกว่านะสำหรับเพลงของน้ำครับสำหรับเพลงของน้ำก็คือปากดีไม่มีที่ไปเป็นแบบว่าป๊อปโซแล้วก็ร็อกนิดๆโซเป็นไงโซโซมันอยู่ในเกาหลีพี่มันอยู่แบบว่าเป็นเมืองหลวงเขาใช่แล้วก็ ดาราที่เราแอบชอบอยู่เยอะๆอย่็นตลกไปมคุณก็เป็นโซ่เป็นโซ่มันจะเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งๆเลยมันเหมือนที่ตอนหนูไปอ่านพี่เขาบอกว่าต้องทำไงต้องทำไงแก้วหนึ่งสมมติว่าเรากินอะไรกินอะไร น้ำเปล่าน้ำเปล่าอเราดื่มน้ำเปล่าก็เลยร้องต้องต้องอยู่อย่างนี้ได้พีงเออช้าๆนะแล้วก็มีโยกมีจังหวะบีบมันจะช้าแม้ว่าจะมีจังหวะให้เราได้โยกเป็นจังหวะนะหกแปดหแปดหหแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเง้ยอยอะอะไรนะบอกหกแปดละสี่ไหนยหึ่งสองสามสี่ยงง เปลี่ยนเรื่องน้องหน้ตสิ่งกนนี้เป็นยังไงบ้างครับน้ำก็เป็นน้ำชัยมานิดนึงอ่ะแนวเพลงโอเคแล้วแล้วส่วนรวมได้แบบตอนนี้สิงขัันไหนแล้วส่วนร้อยเราตอนนั้นอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้อะไรมากแต่ว่าเขาก็คงหาอะไรที่เหมาะกับโน้ตหรือว่าเหมาะปากเก่งปากดีปากดีปากดีไม่มีที่ไปใช่ค่ะอยู่กับพี่ก็ได้คนดีไม่มีที่อยู่เดี๋ยวใช่ปะ ไม่ใช่ไป่แล้วไปกันใหญ่แล้วล้องามระวังปากแฝงโอ๊ยใจเย็นคืออยู่ดีๆบ้านเนี่ยยังไม่ได้อะไรคือยังหาตัวตนคาแรคเตอร์ของเราไม่ชัดยังไม่ดูเหมือนกันแนวเพลงของเราคนจะเป็นในทางทิศทางไหนก็คือเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับเพลงสักเท่าไหร่เพงแต่ว่าพี่เขาก็ดูดูลักษณะเราว่าเราเหมาะกับเพลงยังไงอะไรยังไงไอ้อย่างนี้ดีไหมเสียงก็มันก็ออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะแล้วสำหรับเราเป็นยังไงบ้างพอเราได้ฟังปุ๊บพอทุกอย่างเรียบร้อยเอามาสเตอร์มาฟังปุ๊บรู้สึกไงบ้าง ชอบค่ะมันแล้วาก็เป็นเพลงของเราเองด้วยไงพี่มันความภูมิใจมันสุดๆอ่ะเราเวลาฟีดแบ็มาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเพลงเนี้มันมันเหมาะกับเสียงเรามากมันเหมาะกับเรามากๆจรก็เลยยิ่งรู้สึกว่าชอบมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะนะฮะ้อบเราฟังเพลงเต็มเนาะเราพอเต็มเราเต็มแล้วกระดาบ้างอืมค่ะไม่ต้องอ่ะก็สาหรับเพลงเพลงของการชื่อเพลง กลุ้มใจทําไมต้องสวยมัน <göz> ก <imprisoned> <in> ็เป kind of ็นเรื่องจริงเหรอเนาะกาใช่ค่ะหมอกมากเลยค่ะสวยไม่ปรึกษาใครสวยไม่ถามใครเลยรอเล่นจักรจันเดี๋ยวแฟนเขาจะดันลุงพี่หมดเดี๋ยวออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอการทั้งสามสี่คนนะฮะก็อะไรนะกลุ้มใจทําไมต้องสวยแนวเพลงก็จะเป็นหลายแนวเพลงรวมกันค่ะทั้งลูกทุ่งป๊อปแดนซ์ อ๋อมีแดนด้วยใช่ค่ะขนาดแม่แดนก็เต้นได้ค่ะเต้นเต้นแบบเต้นเร็วไหมเหมือนว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วนะคะเป็นเพลงแบบโจโจะหน่อยเหมาะเปิดสำหรับช่วงแบบปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะเพลงด้วยเพลงตัวใหญ่เนาะแล้วเพลงตัวใหญ่ใหญ่จอดที่21คันโอ้โหนี่ไอ้ที่รถสองแถวไงเออเออได้ค่ะได้ ใช่ไหมเหล่ว่าเขาเรียกเด็กเลยว่าเด็กเด็กสแกนเด็กสแกนเด็กสแกนพี่จริงเหรอจริงจิเด็กสแกนเหรอเด็กสแกนเนี่ยผู้ชายตัวอยู่ท้ายรถท้ายรถสองแถวสองแถวไหมมีเสาแล้วก็จะมีการมีการเอลงไปแบบว่าเอด้วยเอด้วยเอ90องศาลงไปเลย ก็โยกตามจังหวะเพลง็สแกจะเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหมจะไปหัวหน้าแก๊งใช่ไหมว่าแนวเพลงของเจ้าการแนวเพลงของเจ้าการกุ้มใจทำไมต้องสวยอาจจะได้ฟังครับเด็กเด็กแนวเด็กสแกนนะจะได้เปิดกันคนทั่วไปก็ฟังได้คนทั่วไปก็ฟังได้คือแล้วว่าฟังเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปส่งปรับตัวให้มันเข้ากับเพลงเออสนุกสนุกไงเป็นเพลงแบบว่าอีกรูปแบบหนึ่งอย่างนี้นะคนร่วมเหมาเพลงกุ้มใจทำไมต้องสวยส่วนร่วมเหรอคะ ก็มีท่าเต้นค่ะเพราะเขาต้องปรับรถให้พักเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋พีอ๋อคนละเรื่องแค่เรื่องไม่เกี่ยวก็เพลงนี้ไม่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่ค่ะก็มีส่วนร่วมก็ตรงได้ร้องนี่แหละค่ะแล้วก็ร่วมแสดงเพลง และเรื่องใดด้วยอ้าวก็เพลงหนูเออใช่เลยเขาเขาต้องแสดงอันเนาะเป็นอะไรอะก็เพลงฉันไงสมมติฉันร้องเธอจะมาให้แสดงหรือเติไม่เอาลถประเด่นกว่าฉันได้ไงล่ะฉันรอกกว่าไงต้องแสดงนพี่ขอโทษทีพี่น้องหนูเขาทำงานเช้าบ่อยช่วงเนี้อ๋อเบื่อหรือยังเบอเบื่อเบอเบืเบอเบอเบอเบื่อแล้วซิงเกิลนี้พอเราได้ฟังแล้วล่ะในช่วงของการอัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นเราเลยไหมมันคือตัวตนของเราเลยไหมยังไม่หยุดฟังเลยพี่พูดจริงเปิดให้ฟังตลอดเวลาอยู่ไม่ใช่เปิดตลอดรลองให้ฟังหน่อยจริงจริงก็อยากฟังนิดนึงเดี๋ยวเอาแค่ท่นพุกสั้นๆกจบเพลงหรอใช่ชอมกอยากให้คนอดือนฟังแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างดีไหมอะไรอย่างงี้ถ้าไม่ดีเราจะไริจริงแล้วเป็นคำพูดจิตปากกันเลยนะพวกเราเวลาแบบทำอะไรใครทำอะไรที่แบบเราแบบ ล้วก็จะร้องเพลงน้องก็ไม่รู้สินนะเป็นเพลงของขวัญใจขวัญใจชาวปีนี้เลยใช่ค่ะกับคำว่าก็ไม่รู้สินะวารีเด็ดวลีเด็ดก็ไม่รู้สินะมีท่าจะมีท่ามีท่าด้วยขอสักนิดนึงคำนึงของท่ามันก็ไม่รู้สินนะเหเฮ้นี่เหรอเคยจริงใมันต้องมันต้องไม่แต่ปกติเวลาทำเพื่อนๆก็จะเป็นแบบอย่างนี้เออมันก็ไม่รู้สินะ ตาไปหมดเลยตาไปหมดเลยค่ะเฮ้ยมันไม่รู้ใช่ไหมใช่เลยอยากทำใช่ไหมผมบอกทำไปแล้วอยู่ในน้ำไม่อยู่ทำไปแล้วนุ๊กแอปแล้วละเออนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเห็น3คนนะฮะรุ่นถึงน้องๆเอฟสิบเอ็ดเนี่ยเขาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงก็ไม่ได้อะเนาะทั้งเอมและน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เดียวคงมีกระแสต่อเนื่องสำหรับความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บมาด่าแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงว่าจากแฟนคลับก็น่ารักแฟนคลับน่ารักค่ะมารออยู่มาให้กำลังใจตลอดเพราะพวกเราถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายเช้ามากถ่ายไปถ่ายซีห้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบางทีมันเหนื่อยเนาะกลับถึงบ้านแล้วเหนื่อยก็แบบได้กำลังใจจากพวกเขาเนี่ยแหละที่ทาให้เราแบบมาเช็คกับมาเช็คโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยๆแบบเออ มันก็ยังเติมพลังอะไรใช่ค่ะนเะะฮออกับกับก็เรียกว่าเป็นความสนิทสนมกันของทั้งเอมและก็นามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้ดันด้วยดันด้วยดันด้วยใช่ค่ะแต่ก็จะดีดดูด้วยปอนด้วยด้วยอ๋อทุกคนทุกคนส่วนตัวว่าเราสังเกตไหมว่ามีอยู่ผมมีอยู่สองชื่อกับ้วย เดี๋ยวกูเดี๋ยวก็ปอนนะจำชื่อใครไม่ได้นะถามว่าเอ็กซ์เ็มีใครบ้างปูปูแบเอาถามผู้ชายสี่คนที่เหลือคือชื่ออะไรวาเดี๋ยวไม่ออกน่งี้เออแลนดมีคิวมีแม้มีเมยมีพี่ปูอย่างงี้นะฮะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยนอกจากนอกจากเพลงแล้วที่เดี๋ยวทยอยปล่อยกันออกมาถูกไหมฮะเอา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 ของเอ็มก่อนตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วอะไรดาวน์โหลดลลได้แล้วคะ่ะไปที่ t r u e m u s i c c o m ได้เลย<ม>แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้เพลงเอม็มเสียงล้อทรายนะคะก็2 2 2 2โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยค่ะอืมถูไหมฮะสอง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 นีสำหรับเอ็มนะฮะอัลบั้มเอ่ออันนี้คือมันค้างใช่ชื่อว่ามันค้างค้างอัลบั้มเต็มอัลบั้มเต็มของทั้งสิบเอ็ดสิบสองคนสิบสองคน่ะอืมนะฮะก็จะมีสิบสองซิงเกิลไหมใช่แต่จะไม่มีรวมกันเลยใช่ไหม ก็เป็นเพลงตีนงานต่อไปเพียงแค่ว่าทุกคนร้องพร้อมกันเนี่ยนานๆจะได้คนละเพลงอะีกว่ารวมเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็รวมได้แล้วเต้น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 เนี่ยร้องรวมแน่นอนร้องรวมเสร็จแล้วก็สักพักนึงหายทีละคนเยาอยากเรื่องนึ่งเวลาที่ต้องร้องเงี้ยแล้วมีคนออกไปแล้วเงี้ยท่อนที่เขาเคยร้องไว้ใครรับผิดชอบ มันมันสลับกันทุกวีค่ะพี่เราจะไม่ได้ร้องท่อนเดิมช่วยกันร้องเพื่อนออกเพื่อนที่ออกไปร้องท่อนนั้นต้องร้องมากขึ้นแล้วก็ต้องร้องมากขึ้นหกคนสุดท้ายอย่างนี้ก็ร้องห้าคนสุดท้ายถ้าคนสุดท้ายในท่อนคนที่หายไปแล้วท่อนที่หายไป ก็จะมีเราร้องด้วยจริงๆแล้ววีสุดท้ายก็คือพี่มีพีเอฟหนึ่งเขามาร้องก็เลยเหมือนเป็นแบบรวม1กับ11ด้วยกันนะฮะแน่นอนว่าอย่างที่น้องๆเคยมาคุยกับเราแล้วนะครับนอกจากผลงานเพลงนะครับตอนนี้เนี่ยยังคงมีเรื่องของซีรีส์ด้วยนะที่เราเได้บอกไปถ่ายกันไปถึงไหนแล้วเราออกอากาศกันบ้างหรือยังยังไงฮะยังเลยค่ะถ่ายไปสามสี่วันแล้วนะแค่สามสี่วันก็หนักหนักมากๆมากแต่ว่านูบอกเลยว่ามีอยู่5ตอนแต่ว่าสนุกทุกตอนเพราะว่าทุกตอนมันแบบ มีเอกลักษณ์ของตอนนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยร่วมเล่นในทุกตอนเลยเพียงแต่ว่าตอนไหนใครจะเป็นตัวที่เด่นออกมาอย่างวันนั้นเอมก็ไปรอตั้งแต่เช้าเลยปรากฏว่าเอมไม่ได้ถ่าย ถเย็นตั้งแต่หกโมงเช้าแต่งหน้าไมคือจริงๆคิมีซีนเดียวฉักเดียวทั้นๆเองไปเป็นอะไเพื่อนเพื่อนว่ามันเป็นวันแรกที่ถ่ายแล้วก็ถึงแม้เราจะไม่มีเราแต่เราก็อยากไปช่วย่ันดูการไปดูการเอ็มยการเอ็มไปดูกาด้วยเกา่ไนๆูการไปดูการไปดูการไดูการไมดูการไปารไปดูการนปดูการไปดวก็ไม่เู้ารจว่าหาูไปยู่ารไปคะฉาเออนก่นไงถ่ายไปดูกาไปดูการไาระปกไปการไปารไมาไปายไ แล้วแล้วบางทีออกมาแล้วตายเลยไงเรื่องนเรื่องนี้จะต้องถึงแม้จะออกมาแล้วตายเลยแต่คนจำได้นะว่าตายว่าตายว่าตายไงออกมาตายเลยไอสิบเอ็ดคนที่ได้มาถ้าตายไม่มีใครจำได้เลยเออเรื่องตรงนี้าย เอาไงโดนน้ำยิงเอาไงเฉลยตอนจบแล้วเนี่ยแล้วไม่ดียางโดนน้ำตายแล้วคือซีรีส์เรื่องนี้มันจะได้ดูประมาณเมื่อได้ดูไหมน่าจะต้นปีหน้าปีหน้าอ้ยอีกั้งเกือบสิบเดือนนะต้นเดือนกว่าเนา พี่นับผิดเหรอเราตายแล้วพี่นึกว่าเดือนนี้มีนามีผลสิทิกาธันวามกราได้ดูแล้วออสองตเดือนก,กว่าๆนะฮะ <ใช S 1> ก็ติดตามด้วยนะครับผู้ชมครับ,รบนอกจากผลงานเพลงทั้งอัลบั้มแล้วทั้งน้องๆทั้งส2บสองคนนะครับรวมถึงซีรีส์ด้วยท่าที่จะทยอยออกมาเนี่ยผลงานมีคงมีอย่างต่อเนื่องแล้วคนแต่ละคนจะยังมีงานนอกอย่างอื่นนอกจากเรื่องของเพลงเรื่องของเรื่องของซีรีส์ไหมก็มีงอ้ยตอนนี้มี มินิ ấy? คอนก่อมินิคอนเฉยมินิคอนเฉยค่ะคือทัง12คนเลยแบ่ง16 16พวกหนูก็อยู่เซตเอนะเซตเอนะคะเออไอ้หมอส่วนพรพรอยู่เซตเอนะส่วนกันกันเลยเดี๋ยวจะไปดูเซตเอเซตเดียวพี่ปูอยู่เซตดี เออก็ได้วะาก้อยอย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตทั้งสองเซตเลยรับรองว่าสนุกวันที่21ธันวาค่ะ21่ธันวานะครับจัดที่ทีโอทีแจ้งวันธนารใช่แล้วแล้วคือวันเดียวกันแต่ว่าคนละเวลาคนละรอบคนละเวลานะฮะเพื่อจะได้ดูครบทั้งสองเซตเลยซื้อบัตรหรือบัตรฟรี ซ,ซื้อนี่ค่ะอ๋อซื้อบ้ตรซื้อบ้ซื้อได้เลยไหมหรือว่าไงตอนนี้โทรโทรได้เลยโทรครับผมาได้เลยะโทรก็ลองติดตามดูผมเชื่อว่าอะรที่ใครที่เป็นแันคลับอยู่แล้วนะครต้องติดตามนะครับแล้วก็อย่าพลาดไม่ได้เลยกับ mini concert น้องๆนะฮะแยกกันเป็น6ก นะสองรอบจะดูทําไมรอบเดียวโอ้เสียเวลาไปทั้งวันแล้วก็ดู2รอบสิใช่แล้วครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง3คนมากเลยนะครับผมสิงเกิลนะฮะหลายคนที่ติดตามเนี่ยก็ไปติดตามได้อีกทีในอัลบั้มมันอะไรนะมันสังมันสังค์คุณมากขึ้นเลยพี่มันสังค์มากนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะสำหรับน้องๆ้องอคาเดมี่เฟสทัวร์อคาเดมีเฟสเชียร์นะฮะซีซั่น11นี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้กับคุณเสื้อพิธีกรนะครับจากพอบีและพัชชิบอยด้ครับกลับมาเจอกันแบบนี้ได้นะทุกๆวันจันทรถึงวันศุกร์นะทางบีทีวีเอสดีช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับรวมถึงในช่วงค่ำสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะฮะจะเจอกันใหม่ได้ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งห้าคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ